แจ๊สนี่เจ๋งดีนะ
สนใจร่วมวงกับผมไหมครับ
ฮะ
พวกเราจะได้แสดงแจ๊สกันแล้วนะเว้ย
ได้ทำไมนายเลือกเล่นแจ๊ส
มีทั้งความร้อนแรง และความทรงพลังไง <laughs> ลุยกันเลย
ต่างคนต่างก็เป็นแท่นเหยียบให้กันเพื่อก้าวให้สูงขึ้น งานชี้ชะตาของแท้
แจ๊สครับ
ส่วนเธอใช้ไม่ได้เลย อะไรนะ
ทำไมนายไม่โหดใส่ฉันไม่ด่าฉันบ้าง คนที่ห่วยสุดในนี้คือฉันนะ ทำไมนายไม่พูดว่าฉันห่วยไม่เอาไหนบ้าง จูนกันไม่ติดแบบนี้ คงเล่นด้วยกันไม่รอดหรอก
เล่นให้สุดกำลัง
ไม่มีใครบังคับเราสักหน่อย เราเลือกจะทำเอง
เชื่อสิว่าต้องทำได้ Blue Giant เป่าฝันให้เต็มฟ้า ยี่สิบห้า มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์